ยามเช้าก็ไปอีกแล้วเด้อจ้า เป็นตี 5 เท่าไหร่ ตี 5:40 เนาะ ตี 5:40 โอ้ย ดวงอาทิตย์เนี่ย ขับมอเตอร์ไซค์ ขับรถยนต์ยามนี้ก็ได้นะ
อยู่ดงป่า
โอ้ ดอกแรกจ้ะพี่น้อง ได้เห็ดละโงกบานแล้วนี่ นี่ ยังพอมีให้เก็บอยู่มื้อนี้ก็ได้ มีคนย่างผ่านไปก็คือบ่เห็นจ้ะ หอยทาก นี่ก็อายุเยอะแล้วเหมือนกัน มีแต่ดอกบานๆ เห็ดปวก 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 ดีใจจังนึกว่าเห็ดละโงกบาน โอ้ ดีใจ ดีใจ นี่ เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดปวกดอกใบใหญ่เลย ดีใจจัง นี่ โอ้ โอ้ ตัดไม่ได้ ฮากมันยาว ฮากมันยาว โอ้ ฮากบ่ยาวได้ โอ้ สวยงามขนาดดอกนี่ ทุกคน บานเพอเวอร์ เพราะว่ามีแต่ดอกบานๆ เนี่ย ดอกบานๆ ส่วนเห็ดนี้กินไม่ได้ เห็ดนี้อะไรนะ รู้สึกว่าจะเห็นเห็ดไกลๆ แต่ไม่ได้เห็ดอะไร เห็นเห็ดละโงกเฒ่าตัวยามนี้มันสิโหยล่ะ เห็ดละโงกเฒ่าคักๆ มันแท้ๆ ละโงกเฒ่าจ้ะ ใช้ได้ไหมดูก่อน พอใช้ได้ไหมอะ โอ้ย บ่อยากได้เท่าใด อ่ะ แต่ก็พอได้อยู่ อ่ะ ชีวิต ถ้าไม่เฒ่าก็คือสิบ่เห็นมันดอก เพราะว่ามันบานไง ที่มันเฒ่าแล้วมันบาน โอ้ย กล้องก็ส่องไปทางไหนก็บ่รู้ หมกใส่ไข่นะ เออ หมกแซ่บนะ ใส่เบิ่งดู งามคือพระเวท โอ้ย
ภาชนะก่อนนะ
คักแท้
เห็ดปวก
สุดยอดเลย โอ้โห ขาวๆ งามๆ ป๊าด หลาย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  เออ เก็บเอาป่านนี้เนาะวะ เอาใบตองกุงก่อนถ้างั้นน่ะ นี่ เอาใบตองใหญ่ก่อน เลือกใบตองกุง คำมันสายแล้วนะจอย เก็บอย่างนี้ ถ่ายรูปอีกแล้วจ้า โอ้ อันนี้ออก โอ้ สุดยอดอัน
โอ้ ไปตัดหัวเจ้าหมดละยุง จะฮู้ได้ว่าบัดนี้
ป๊าด ขาวงามขนาดเลย อ๋อ โอ้โห จอย
โอ้โห โอ้โห
มาตัดดู ใช่
ที่มันจะบ่ได้เข้า
อ้าว จอยตีนยาวขนาด เพราะว่ามันอยู่ตรงนี้ ตีนยาว
ๆ เปื่อยแล้วตัวนี้
คักขนาดเลย โอ้ ยุงกัด ยุงกัด เห็ดปวกปะวะ วะ ไม่ใช่ เห็ดไข่ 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 นี่ นี่เห็ดไข่ นี่เด้เห็ดไข่ โอ้ย เห็ดไข่อีกดอกหนึ่ง เห็ดไข่ เห็ดไข่ จ้า อยู่นี่ อยู่นี่ อีกไหม มีอีกไหม ไม่มีแล้วจ้ะ เอ้า เห็ดน้ำหมากอยู่ตรงนี้เลย ไม่เข้าเลย เอ๊ะ ขอนไม้ขอนตอกไป เห็ดอะไรนี่ เห็ดขอนขาว เห็ดขอนขาว แม่นบ่วะ ไม่ใช่ กินได้บ่ล่ะ ก็น่าจะกินได้อยู่นะ แต่ไม่เก็บดีกว่า
โอ้ นี่มันคือทาง
โอ้ โอ้ my god โอ้ my god
โอ้โอ้
อยู่ทางป่าทางโคก เราอยู่คนเดียวกับปันหมู่บ้านนึงเนาะแล้วก็เปิดเครื่องเสียงอะนะ
ยังเนาะยัง
ตะกร้าได้นี่ค่ะ
เข้าว่านนะ
มันคือหนาแท้
เขาว่านที่
อ้าววันที่ปันก้า
โอ้โหน่าเล่นน้ำจังเลย
เออโอ้โห เห็ดละโงกเหรอ อ้าว เห็ดละโงกปะเนี่ย มันแม่นบ่ มันใช่หรือ แม่นนะกินได้ยังไงขี้กระดาษ มันไม่ละโงกดอก โอ้ย เอาตีนมันออก เห็ดปวก เสือ เสือเสือเสือ
เปื่อยมันละบ่ นะ
อ่า
มองกินละ
อ่า อันนี้ก็เปื่อยแล้วจ้าว่าจะได้ทิ่มเปื่อย
โจมบ่ละพวก ที่มันคือบ่ให้ อ้าหมดติดแล้ว
เออ เสือปลวกแดง
โอ้ยังอีกทั้งสองพี่ดิ
เสือปลวกแดง
นี่นี่
ไหน
นี่นี่ ปลวกแดง
มันคือบ่มันสีแดงซะ
นี่เด้แดงแล้วเบ้อนี่ว่านี่นี่ มันหนักน้อยเลย นี่นี่นี่
อุ้ยสอง
สองปูปูปู
โอ้โอ้นี่ไงนี่ไงได้ดอกนึงได้ดอกนึง
นี่เออ
อุ้ยได้ดอกนึง
ไอ้
ได้ดอกนึง
ไอ้ดุ๊กไอ้ดุ๊ก
ตาดีตายทั้งวะ
เขาก็ล่นเฉยมือกูเก็บเอาละไม่ใช่
เก็บเก็บ
เอ้ยบางเดี๋ยวเสียงนี่ ไอ้อันแนกว่าเอามาพูดดอกเอาดิเฮ็ดปวกไก่แถวว่าพูด
เออ ฮะ บักเดียวกันเฮ็ดหยัง
เฮ็ดขาว
เห็ดขาว เห็น เห็น
เออ
ว่าบ่ชัดเห็น
เออ
ลกกาแล้ว
ไปใส่ไปใส่ลูก
ต้น
อ่า แดงสองดอก เห็ดปวกมีไหมอ่ะ ได้เห็ดแดงเหมือนกัน เห็ดแดงในโพนนี่ละหลายดอกอยู่ เออ แดงบางซะในโพนนี่ค่ะ ตะปุดตะปุด สวยงาม โอ้ แต่เทิงพู้นก็มีพู้น อันนี้ค่อนข้างจะแก่แล้ว ก็ได้อยู่นะ แล้วจ้ะทุกคน เห็ดละโงกใหญ่ๆ นี่ไง โอ้โห ใหญ่จ้า โอ้ย เออ นี่นี่
นี่พนักจะได้นี่นี่
พู้น ได้พู้น ได้สัญญาออกไปพู้น ทางเข้ามาพู้น เออ ทาง เฮ้อ ทางน่ะ ทางเข้ามาพู้น เออ ละโงกเหลือง โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หายากแต่เห็ดก็ได้ นี่ ได้เห็ดละโงกเหลืองดอกนึง งามงาม งามอีหลี ขอบคุณพระเจ้า งามอีหลีเด้อนี่ มีจักดอกจ๊ะ มีดอกเดียวนี่บ่ ออกดอกเดียวเท่าเลย
ก็เอาเห็ดแดงใส่เยอะ
เห็นไหม
มก บ้านมก เห็ดน้ำน้อยๆ แล้วก็ใส่ผักกูดหลายๆ เนาะ
เออ
แซ่บบ่ล่ะตอนนี้ค่ะ
จ้ะ ก็พายเรือ หาวิธี ตัวมันก็ซื้ออันนี้นะ คัดก็ซื้อ ลมมันลมมันก็คาบ่คาลมมันก็ได้ มันก็แก้แล้วก็เขาล่มล่มข้างนั้นก็คือ ได้บ่
ได้ เห็ดปวกน้อยสิมาหมก
ได้ก็ได้ปวกน้อยแล้ว
เห็ดอื่นก็ได้
เออ พอ
ลงลงลง ลงไป ลง เอาลงลงลง ตั้งเลี้ยวแม่คอนนี่
อะไรอะ
อะไร
หายไปแล้ว
วันอาทิตย์จ้า มื้อนี้ค่ะ เออ โอ้ย ตัวหันลืมมื้อลืมเว็นแท้เดี๋ยวนี้